สวัสดีค่ะ อีแต๋นอู่กิจเจริญการช่างนะคะ วันนี้จะพามาชมรถอีแต๋นเก่าแปลงโฉมใหม่นะคะ เราแปะรูปคันเดิมไว้ทางด้านล่างแล้วนะคะ นี่อันนี้คือรูปรถก่อนที่จะทำนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เรามาชมคันใหม่กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะด้านหน้านะคะ ก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ทางลูกค้าก็เพิ่มเติมนะคะมานะคะ ขอแบบจัดหนักจัดเต็มอ่าหูกระจกนะคะ แล้วก็ใช้เป็นฮีโน่เลดนะคะ ทางด้านใส่เลดพร้อมให้เรียบร้อยนะคะ กระจกนาซานะคะ ทางลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยพี่ ผมขอเรียงยาวๆเลยนะคะ เต็มทางเต็มขากระจกเลย โอเคค่ะ จัดให้ค่ะ ไฟด้านบนนะคะ ลูกค้าก็สั่งเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เรียก request มาขอเป็นสีน้ำเงินนะคะ ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหน้านะคะ กระจกอะคริลิกนะคะ พร้อมติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะก็นำมาทำกระบะมีเนียมนะคะ ทำสีใหม่ทั้งคัน แล้วก็เช็คระบบไฟให้นะคะ อันนี้นะเสร็จแล้วนะคะ ตัวกระบะมีเนียมนะคะ จะอยู่ที่กว้างเมตรเก้าสิบนะคะ ยาวสามเมตรห้าสิบรวมม้านั่งสูงเมตรห้าสิบนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านล้อทางด้านยางนะคะ เราก็จะเก็บสีทางด้านบังฝุ่นนะคะ ของลูกค้าเราก็จะเก็บสีให้เรียบร้อยนะคะ ช่วงล่างเราก็เก็บสีให้หมดนะคะ อ่า อันนี้คือด้านด้านท้ายนะคะ ตัวปิววิวแป้นวิวก็เลือกได้นะคะ ว่าเราจะเขียนอะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อ่ารอบคันนะคะ เราเก็บสีช่วงล่างให้นะคะ เก็บสีล้อเก็บสียางให้เก็บสีกระทะให้นะคะ อืมหล่อแล้วนะคะ ความงามนะคะ ทางด้านหน้าก็สามารถเขียนชื่อได้เช่นกันนะคะ หากใครสนใจนะคะที่จะนำรถอีแต๋นเก่านะคะ มาทำกระบะใหม่นะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เก้า เจ็ด แปด เจ็ด นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านหนองบัวใหญ่ ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ